การรายงานข่าวของสื่อมวลชนบางส่วนนะคะที่ไม่ได้มีความคิดเป็นประชาธิปไตย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการสลายการชุมนุมค่ะ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง เก้าสิบแปด ศพ ติดตามเรื่องนี้จากคุณบูรพาเล็กล้วนงามค่ะ
การสลายการชุมนุมจนมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบแปด ศพและบาดเจ็บกว่า สองพัน คน ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้โดยง่าย หากคนส่วนหนึ่งในสังคมไม่สนับสนุนวิธีการของรัฐบาลอภิสิทธิ์ตามการเสนอข่าวของสื่อมวลชนในขณะนั้น การทำให้คนเชื่อว่าการสลายการชุมนุมที่แยกคอกวัวเมื่อวันที่ สิบ เมษายน และการปราบปรามประชาชนที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นผลสืบเนื่องมาจากการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนบางส่วนที่ไม่ทำหน้าที่ให้สมกับการเป็นสื่อของมวลชนหรือสื่อของประชาชนที่ต้องส่งเสริมอำนาจของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย ถ้าสื่อมวลชนดังกล่าวสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยสื่อมวลชนต้องไม่ยอมรับรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ที่จัดตั้งในค่ายทหารตั้งแต่วาระแรก แต่สื่อก็ปล่อยให้รัฐบาลอภิสิทธิ์อยู่ในตำแหน่งมากว่า สอง ปีโดยผ่านเหตุการณ์สงกรานต์เลือดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
พี่น้องประชาชนมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
สื่อก็ยังสนับสนุนการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉิน
และเป็นภารกิจสำคัญของรัฐบาล
จนเป็นที่มาของการสลายการชุมนุม
และสอชในการที่จะ
ในวันที่สิบ เมษายน
คลี่คลายสถานการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้น
ทั้งทหาร และผู้ชุมนุมเสียชีวิตจำนวนมาก
ในปัจจุบันในบ้าน
แต่สื่อก็ยังสนับสนุนรัฐบาลที่ไม่ได้ชนะเลือกตั้งและพร้อมจะเสนอข่าวว่าคนเสื้อแดงฆ่ากันเองหรือไม่ก็ระบุว่าความตายที่เกิดขึ้นมาจากฝีมือของชายชุดดำข้อกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดีจากผังล้มเจ้าของสอช ถูกสื่อเผยแพร่เป็นข่าวโดยขาดการตรวจสอบข้อเท็จจริงและสื่อไม่ได้ตระหนักว่าข้อหานี้จะทำให้ผู้ที่ติดตามข่าวสารชิงชังผู้ชุมนุมจนนำไปสู่การเมินเฉยแม้จะมีการล้อมปราบประชาชนด้วยทหารพร้อมอาวุธครบมือในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สิ่งที่สื่อสร้างขึ้นได้สร้างภาพว่าผู้ชุมนุมเป็นผู้ก่อการร้ายที่ชีวิตของพวกเขาเทียบค่าไม่ได้กับตึกที่ถูกไฟไหม้ ในที่สุดผังล้มเจ้าก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นเท็จ ส่วนความตายของผู้ชุมนุมมีอย่างน้อย สามสิบแปด รายที่อยู่ระหว่างการไต่สวนว่าเป็นความตายที่เกิดขึ้นจากฝีมือของเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ ถ้าศาลมีคำสั่งในคดีพันคำกองซึ่งเป็นคดีแรกในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ว่าความตายที่เกิดขึ้นมาจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐจริง สื่อจำนวนหนึ่งต้องถูกตั้งคำถามว่าเป็นเพราะการรายงานข่าวโดยไม่ได้ยึดถือความเป็นประชาธิปไตยเป็นที่ตั้งใช่หรือไม่ ที่ส่งเสริมให้เกิดความตาย เก้าสิบแปด ศพ บูรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน